สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลค่ะ กราบขอบคุณทุกการสนับสนุนทั้งการกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks บางคนบางท่าน ก็โอนนอกรอบให้ครูซันนี่ และทุกการสนับสนุน ทุกการกด Subscribe กดไลค์ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะวันนี้กันนะ ก็เป็น หัวข้อปิ้งแวบเช่นเดิมนะคะ กับหัวข้อจักรวาลจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณค่ะนะคะ ทุกครั้งทุกคลิปนะคะ ก็ทำออกมาจากใจนะคะ แต่วันนี้ก็ปิ๊งแวบค่ะ จักรวาลจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณโดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้นก็เรามาดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ก่อนที่เราจะดูคลิปนะคะ ยิ้มให้ตัวเองกันหรือยังนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะตื่นมาเวลาไหน ยิ้มให้ตัวเองขอบคุณตัวเราเองเนี่ยนะคะ ที่เขาอยู่กับเรามาจนปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณตัวเองยิ้มให้ตัวเอง สิ่งนี้นะคะจะเป็นการสร้างความสุขให้คุณในทุกๆวันค่ะ แล้วทักทายกันจากไหนบ้างคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ทักทายจากจังหวัดใดประเทศใด เวลาใดทำอะไรกันอยู่นะคะ รายงานตัวในคลิปได้เลยนะคะ ครูซันนี่ทักทายจากประเทศอังกฤษนะคะ ยังหนาวเหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะ ก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ คนอื่นอยู่ได้ เราก็ต้องอยู่ได้ค่ะก็วันนี้นะคะ หัวข้อจักรวาลจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณนะคะ ฉะนั้นจักรวาลจงใจส่งข้อความนี้ถึงใครนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานดึงดูดกับหัวข้อในวันนี้ คลิปนี้ เป็นคลิปของคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จงเปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอ3ใบค่ะ เรามาดูใบแรกกันเลยนะคะครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายค่ะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ Never Ending Story นะคะ เป็นคนตอนนี้นะคะรู้สึกท้อค่ะ รู้สึกว่า ทุกอย่างมันถาโถมนะคะ ทุกอย่างปัญหาต่างๆ ชีวิตทำไมมันมีแต่เรื่องราวมากมายที่จะต้องให้แก้ไข ที่จะต้องให้ดำเนินการ ที่จะต้องรู้สึกมันหนักหน่วงค่ะในชีวิตนะ แต่สิ่งที่ไพ่ใบนี้นะคะครูบาอาจารย์ตัวคุณเองนะคะ เข้าใจสัจธรรม เข้าใจว่าชีวิต มา เพื่อแสดงบทละคร วันนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ นะคะ นั่งอยู่บนนี้มีปีกแล้วนะคะ คือคุณมีความแข็งแกร่งในชีวิตมากขึ้น ที่ผ่านมานะคะ เจอเรื่องราวสาหัสสากรรจ์มากมายเลยในชีวิต หัวใจนี้แทบเรียกว่า บอบช้ำมามากมายนะคะ วันนี้นะคะ คุณเริ่ม จะมีปีก นะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นผีเสื้อมีปีกแล้วนะคะ หมายถึงคุณจะเริ่มบินได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณจะเริ่ม ใช้ชีวิตด้วยตัวเองด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง มีปัญญาญาณว่าชีวิตจะต้องดำเนินไปในทิศทางใด วันนี้นั่งทบทวน วันนี้ นั่งคิดนิดนึงว่าจะเอาอยัางไงกับชีวิต แต่คุณมีกำลังใจมากขึ้นนะ คุณรู้ค่ะว่ามาบนโลก 3D นี้ โลกใบนี้มาเพื่อแสดงบทละคร วันนี้คุณเป็นคนเดียว แต่คุณอาจจะแสดงหลายบทบาทก็ได้ บทบาทของแม่ บทบาทของพ่อ บทบาทของคนเป็นลูก บทบาทของคนเป็นปู่ย่าตายาย บทบาทของการเป็นสามีภรรยา บทบาทของการเป็นผู้บริหาร บทบาทของคนเป็นลูกจ้าง คนคนเดียวกัน มีหลายบทบาทนะคะฉะนั้น วันนี้คุณก็เรียกว่า ไปต่อค่ะ แล้วก็จะทำบทบาทของคุณให้ดีที่สุดนะคะ นั่งทบทวนแป๊บนึง แต่มีกำลังใจแล้วนะ มีปีกแล้วค่ะ จะบินค่ะ ขอนั่งพักแป๊บนึงนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือขอพักจิตพักใจนิดนึง เข้าใจชีวิต เข้าใจเรื่องราว เข้าใจความเป็นมาของชีวิตตัวเองค่ะ แต่ขอนั่งพักสักนิดนึง และจะไปต่อ สุดยอดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณจะผ่านพ้นไปได้ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่2ท่านอยากบอกอะไรนะคะ Regeneration ว้าว คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณเป็น Old Soul นะคะ คุณเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ ทนได้ทุกสภาวะ คุณเป็นคนที่เรียกว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใด คุณไม่เคยยอมแพ้เลยนะคะ คุณฝ่าผ่านไปได้ทุกสถานการณ์ค่ะ บางสถานการณ์คุณท้อ คุณเรียกว่า เกือบจะหมดพลังในการสู้แล้วค่ะ แต่คุณยืนหยัดนะคะ ต้นไม้ต้นนี้สามารถจะออกดอกออกใบได้ในสภาวะที่แห้งแล้ง เหมือนไม่มีอะไรที่มันจะเติบโตได้เลยนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นไปได้เคย ผ่านความทุกข์ยาก เคยผ่านความแร้งแค้น ยากจนข้นแค้นมาแล้ว อดอยากแทบไม่มีก็เคยมาแล้ว แต่วันนี้ยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิใจนะ เป็นต้นไม้ที่โตได้แม้นไม่มีอะไรเลยนะ เหมือนคนที่ไม่มีต้นทุนในชีวิตนะคะ แต่วันนี้สามารถจะยืนหยัดสร้างฐานะสร้างชีวิตของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ คุณไม่ไปโทษฟ้าโทษฝนโทษดินนะหมายถึงต้นไม้ต้นนี้นะ สมมติให้ฟัง แต่เขาต้นไม้ต้นนี้ก็สามารถยืนหยัด แผ่กิ่งก้านมีใบสีเขียวได้ทั้งที่ภูมิภาคนี้ไม่ได้เอื้ออำนวยให้การเจริญเติบโตเลย เปรียบชีวิตคุณค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณไม่มีต้นทุนอะไรเลย บางคนบางท่านเกิดในครอบครัวที่แตกแยก ไม่มีอะไรต้นทุนเลย เงินก็ไม่มีเรียนนะ บ้านก็แตกแยกกันนะ แต่คุณมีความคิดดีคิดบวกค่ะ ว่าชีวิตคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม คุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ซึ่งเหมือนต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ ออกดอกออกใบได้นะคะ แม้อยู่สภาวะที่แห้งแล้งแค้นแบบนี้นะคะ คุณผ่านมาได้ คุณเก่งมากเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้เป็นข้อความของคุณจริงๆนะ จักรวาลจงใจส่งข้อความถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จริงๆนะเดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะ ขอ3ใบแล้วกัน พลังงานทรงพลังมากนะคะ พลังงานที่ของคนที่สู้นะคะ สู้จริงๆนะคะ พลังงานของผู้กล้านะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อ Time for a nap นะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นพลังงานของคนนะคะ ที่เรียกว่า ตอนนี้ผ่านเรื่องราวทุกอย่างมาหมดแล้ว เข้าใจชีวิตแล้วนะคะ ตอนนี้พักผ่อนบางคนทำอยู่ในช่วงทำสมาธิค่ะ บางคนปลีกตัวนะคะ พลังงานของคนที่ปลีกตัว มาสงบจิตสงบใจ บางคนไปปฏิบัติธรรมถือศีล หรือบางคนบางท่านแพลนที่จะ ไปปฏิบัติธรรมออกจากโลกภายนอก หรือบางคนบางท่านยังใช้ชีวิตอยู่โลกปัจจุบันนี่แหละค่ะ แต่ ชอบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกค่ะ ทำหน้าที่ทำงานทำการอะไรเสร็จกลับมาทำสมาธิมาดูจิตดูใจของคุณเองนะคะ ฝึกจิตที่บ้าน ฝึกจิตอยู่กับตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สุดยอดเลย แสงสว่างนะ ดวงดาวเต็มเลยนะคะ เป็นตัวคุณนะคะ ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนรักสันโดษ เป็นคน introvert นะคะ ทำงานทำการเสร็จมีสังคมอะไรเสร็จกลับมาอยู่ที่ตัวเอง ไม่ชอบไป ยุ่งเกี่ยวสุงสิงกับใคร ถ้าจะไปทำยุ่งเกี่ยวก็ด้วยเรื่องงาน ปาร์ตี้หรืออะไรก็เพราะงาน หรือสังคมพาไป แต่ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับสังคมแล้วเนี่ย คุณจะกลับมาหาตัวเอง มีความสุขอยู่กับตัวเอง การอยู่กับตัวเอง การคุยกับตัวเอง การทำสมาธิ การฝึกจิตฝึกใจ ว้าว นะคะ ถ้าฟังแล้วพลังงานที่เปิดมานะคะ เป็นพลังงานของคุณนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ นะ แสดงว่าข้อความที่จักรวาลจงใจส่งถึงคุณ เป็นพลังงาน เป็นข้อความของคุณค่ะ ใครพลังงานไม่ใช่ พลังงานไม่ตรงอย่างไร ก็มาดูศิลปะหน้าไพ่ได้นะคะ ใครพลังงานใช่ พลังงานตรงนี้เป็นข้อความส่งตรงถึงคุณค่ะ จากหัวข้อในวันนี้นะคะ พลังจักรวาล จักรวาลจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณโดยเฉพาะค่ะนะ เดี๋ยวเรามารับข้อความ ไปพร้อมๆกันนะคะ Kru Sunny จะใช้ไพ่ Oracle ในการสื่อสาร กับข้อความในวันนี้นะคะ จากจักรวาลค่ะ ขอครูบาอาจารย์จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ จงมาสถิต กับการทำนายในครั้งนี้นะคะ ส่งข้อความถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ กับหัวข้อในวันนี้ จักรวาลพลังงานเบื้องบน จงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณโดยเฉพาะ มีข้อความใดนะคะ ครูซันนี่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมายนะคะ เรามาดูใบแรกกันเลยนะคะ เรามาดูใบแรกกันเลย Stop pushing and striving นะคะ สิ่งที่ท่านมานะคะ ส่งข้อความนะคะ การเดินไปข้างหน้านะคะ วันนี้นะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นศรัทธาในพลังจักรวาลค่ะนะ แล้ว มุ่งต่อไปข้างหน้า วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำกิจการอะไรทำสิ่งใดอยู่นะคะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะนะเชื่อมั่นศักยภาพของตัวเอง แล้วจงทำต่อไป เชื่อในสัญชาตญาณของคุณเองค่ะนะคะ แล้วลงมือทำนะคะ นะอย่า หยุดที่จะเดินต่อนะคะ แล้วจุดหมายปลายทางแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ค่ะ วันนี้ใครทำอะไรอยู่ นะคะ จงเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วมีความสุข เป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ ถ้าทำแล้วมันอึดอัดขัดใจนะ ไม่มีความสุขสิ่งนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วใครที่ทำสมาธิก็มีหลายแบบนะคะ บางครั้งทำบางอย่างแล้วมันโฟลว์มันเบิกบาน อันนั้นใช่ค่ะ แต่ทำสมาธิบางรูปแบบมันไม่อึดอัดมันไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่ใช่แนวของคุณนะคะ ฉะนั้น จงกลับมาสำรวจใจของเรานะคะ ของคุณเองนะคะ แล้วทำในสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกจิตฝึกใจ การทำงานสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าทำแล้วมันทำให้เรามีความสุขรื่นเริง ทำแล้วมันไม่ติดไม่ขัด อันนั้นเป็นสิ่งที่ใช่ แล้วไปต่อนะคะ สิ่งนั้นจะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กำลังคืบคลานเข้ามานะคะ จงเชื่อมั่นศรัทธาค่ะนะคะ แล้ว striving ไปต่อเลยนะคะ นะ เหมือนตีเหล็กนะคะทุกคน เราจะหลอมเหล็กให้ได้เราก็ต้องตีนะคะ ตีเหล็ก นะเดี๋ยวเรามาดู ไปต่อไปนะคะไพ่ติดกันเราใบนี้นะคะทุกคน ใบนี้ your mind your body your soul นะคะ โอ้ ท่านมาเน้นเรื่องการฝึกจิตฝึกใจจริงๆนะ กาย จิต กาย วิญญาณนะคะ เป็นสิ่งที่เชื่อมต่อกันค่ะนะคะ แต่สิ่งที่มีพลังมากที่สุดก็คือพลังโซลของเราค่ะ ดวงจิตวิญญาณของเรานะคะ ชีวิตจะไปต่อได้หรือไม่อยู่ที่ดวงจิตนะคะ กายนะคะ ถ้าใครเข้าใจกายก็เป็นเหมือน วัด เป็นเหมือนบ้านนะคะ เป็นเหมือนสถานที่ จิตนะมาอยู่มาใช้พักอยู่นะคะ ที่ภาษาอังกฤษก็บอกว่า Body is a temple ร่างกายเราเป็นเหมือนวัดค่ะ นะแต่ใจเรามาอาศัยอยู่นะคะวันนี้ถ้าร่างกายเราไม่สมบูรณ์ ร่างกายเราไม่สบาย ร่างกายเราป่วยนะคะ จิตใจเราอาจจะ แต่จิตใจบางคนก็ยังสบายอยู่ ฉะนั้นกายกับจิตมันแยกกันนะคะ ฉะนั้นฝึกจิตฝึกใจค่ะนะ ฝึกจิตฝึกใจให้เหนือกาย เราเขาเรียกว่ากายกับจิต เขาเรียกอะไรนะ จิตเป็นกายนายเป็นบ่าวนะคะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวขออภัยพูดผิดนะคะ จิตใจเป็นนายค่ะ วันนี้ถ้าเราบอกเรามีความสุขเรามีสุขภาพแข็งแรงร่างกายมันจะสปริงขึ้นมาเลย มันจะลุกขึ้นมา มีสุขภาพดีตามที่เราพูดเลยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นข้อความนะคะจากจักรวาลนะคะ ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อมีข้อความใดอีกนะคะ มีข้อความใดอีก Feel don't think นะคะ การที่เราจะมีความสุขความทุกข์การที่เราจะเสกสร้างสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิต จริงๆ เราใช้กฎแรงดึงดูดทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทุกคน สิ่งที่เราคิดนี่แหละค่ะจะดึงดูด นะสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยค่ะจะดึงดูด ความรู้สึกจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ วันนี้ถ้าเรารู้สึกมั่งคั่งร่ำรวย เรารู้สึกว่าเราได้รับมาแล้ว วันนี้เรา รู้สึกว่าเราเป็นมหาเศรษฐีเรามีความมั่งคั่ง คุณจะยิ่งดึงดูดค่ะ แต่ต้องรู้สึกให้ได้นะคะ ใครที่ฝึก manifest อยู่ ใครที่ฝึกจินตนาการอยู่ ต้องรู้สึกให้ได้ค่ะ คิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้สึกนะคะ มีความรู้สึกนะ มีรูปหัวใจมาเนี่ยนะคะ เป็นคีย์สำคัญเลยในการจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ ฉะนั้นต้องรู้สึกให้ได้ก่อนนะคะ ว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว เราเป็นแล้ว เรามีแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งดังนี้มันต้องฝึกนะคะ เดี๋ยวเราฝึกค่ะ เดี๋ยวเราก็เป็นได้นะคะ Listen from the heart ว้าว นะ มาจากจิตใจหัวใจจริงๆ วันนี้ ไม่ว่าเราจะต้องการสิ่งใดนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เบื้องบนต้องการอยากจะให้คุณทุกอย่างที่คุณปรารถนา แต่จักรวาลก็มีกฎเกณฑ์ เบื้องบนก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์นะคะ เราทำพลังงานของเราให้ถึงนะคะ ให้จิตใจของเราให้ความรู้สึกของเรารู้สึกว่าได้มาแล้วจริงๆค่ะ ไม่ว่าวันนี้เราต้องการเป็นใครทำอะไร ถ้าเรารู้สึกได้ เราจะได้รับอย่างนั้นค่ะ นะ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ ข้อความจากเบื้องบนนะ จักรวาล จงใจส่งถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ Spacious mind and soul นะคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ท่านมาเน้นเรื่องกายกับจิตค่ะ นะ จิตของเราเนี่ย จิตวิญญาณของเราเนี่ย ท่านบอกเลยนะคะว่าจิตใจของ มนุษย์เราเนี่ยนะคะ สามารถจะเสกสร้างทุกอย่างได้ค่ะ จินตนาการได้ คือโลกทั้งใบมาอยู่ในตัวคุณได้เลย วันนี้นะ ลองฝึกดูอะ ใครไม่เชื่อ นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ย แล้วหลับตาจินตนาการนะ มอง ว่าคุณได้เที่ยวรอบโลกแล้วอะ แล้วคุณได้ไปจริงๆอะถ้าใครไม่เคยไปมองภาพดูนะ เอามาตัดแปะว่าคุณอยากจะไปประเทศไหน คุณมองดู คุณได้ไปแล้วไง ใจคุณได้ไปแล้วนะคะ อยากไปเที่ยวอังกฤษ อยากไปเที่ยวอเมริกา อยากไปเที่ยวเมืองจีนกำแพงเมืองจีน อยากจะไปเที่ยวอินเดียไปดูแม่น้ำคงคา ดูเลยค่ะ ดูในคลิปหรือตัดรูปมานะคะ หรือจินตนาการ ใครไม่เคยเห็นจินตนาการไม่ได้ ไปดูในคลิปแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็มาดูทุกวันค่ะ อินเดียเป็นยังไงกำแพงเมืองจีนเป็นยังไงนะ อยากไปไหนนะคะ เท่ากับคุณได้ไปแล้วนะ นั่นแหละค่ะ ที่ท่านบอกว่า Space mind and soul ใจเราเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ เมื่อใจเราคิดแล้วนะ ใจเราจินตนาการได้แล้วเนี่ย มันเท่ากับได้รับมาแล้วค่ะ และจินตนาการบ่อยๆนะคะ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นค่ะ นี่คือข้อความจากจักรวาลนะคะ จินตนาการเห็นบ่อยๆนะคะทำทุกวันค่ะ Tap into your sacred power นะคะ ว้าว สุดยอดเลยนะคะ สิ่งใดที่เราทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะคะ จินตนาการรู้สึกได้รับ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นค่ะ มันจะเป็นพลังที่ทรงพลังมากในจิตใจของคุณนะ จักรวาลบอกยิ่งทำซ้ำๆทำซ้ำๆจิตพลังจิตของคุณยิ่งมีพลังค่ะ สมองจะเชื่อว่าคุณได้รับมาแล้วนะคะจักรวาลอยากให้นะคะ อยากแต่พลังงานของเราต้องถึงนะคะอ่ะ6ใบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาอีก โอ้โห give yourself นะคะวันนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดอาชีพใดทำอะไรบ้างนะ ให้รางวัลตัวเองบ้างค่ะนะคะ บางคนนึกถึงคนอื่นนะคะ แต่ลืมรักตัวเองนะคะ ท่านมาบอกกับ give yourself นะคะเกี่ยวข้องกับเลข 28 ด้วยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเกิดวันที่ 28 ฉะนั้นท่านมาบอกนะคะ อย่าลืมรักตัวเองให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ รักผู้อื่นดีค่ะ แต่อย่าลืมรักตัวเองนะคะ ให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่คุณต้องการชอบกินอาหารที่อร่อยนะคะ ไม่ต้องราคาแพงนะ เสื้อผ้าที่อยากได้นะ และคุณจะเติมความสุขให้ตัวเองนะคะอ่ะอีกใบหนึ่งนะคะ Body is like a book นะคะชีวิตเรื่องราวของคุณนะ มันเหมือนหนังสือนะคะ ร่างกายของเรานะคะ เราผ่านเรื่องราวมามากมายตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ วันนี้คุณอยากเป็นใคร คุณอยากจะทำอะไร อยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหน เขียนชีวิตของคุณลงในสมุดค่ะ ลองทำกันนะคะ จักรวาลมาบอกแล้วค่ะ เขียนในสมุดค่ะว่าคุณอยากเป็นใคร ในอนาคตคุณอยากเป็นใคร เขียนใน เขาเรียกในปัจจุบันนี่ค่ะ ภาษาปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องในอนาคตนะ ว่าคุณเป็นใครนะ สมมติว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวย สดใส มีบ้านหลังใหญ่ มีรถนะสีอะไรนะคะ ต้องการเป็นใคร ต้องการทำหน้าที่อะไร มีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะ แล้วก็ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ได้มีสิ่งนี้ขอบคุณมากๆ เขียนเหมือนได้รับมาแล้วอะค่ะนะฉะนั้น ชีวิตคุณต้องการแบบไหน แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่ท่านมาบอกค่ะว่าเราสามารถเขียนไดอารี่ชีวิตของเราได้ เราอยากเป็นใครเราออกแบบชีวิตของเราค่ะ แล้วคุณจะได้แบบนั้นนะคะ 8 ใบแล้วนะคะใบที่ 9 นะคะ ใบที่ 9 นะคะ บางครั้งอย่าเร่งรีบในชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตแบบ slow down ค่ะ อะไรที่เราเร่งรีบเกินไปนะคะ เราจะไม่เห็นความสวยงามค่ะ กลับมาทำสมาธิมันไม่ได้ใช้เวลามากเลยนะคะ 5 นาที 10 นาทีให้เวลาตัวเองในแต่ละวันค่ะ แล้วคุณจะเห็นนะ ให้เวลานะคะ เนี่ยมีนาฬิกาอยู่ให้เวลาตัวเองบ้างค่ะ ให้เวลาผู้อื่นมามากแล้ว กลับมาหาตัวเองช่วงเช้า 10 นาที ตอนตื่นมา ก่อนนอนให้เวลาตัวเอง 10 นาทีทำสมาธิค่ะ แล้วคุณจะสงบมากขึ้น จะกลับมาหาตัวเองมากขึ้น จะรู้คำตอบต่างๆในชีวิตมากขึ้นนะคะใบสุดท้ายนะคะ ใบที่ 10 ท่านต้องการบอกอะไรนะคะ ข้อความนะคะ เอาใบแรกนี้เลยเนาะ Move your body to move your emotion นะคะใครที่ทำงานอยู่นิ่งๆนะ ในออฟฟิศหรือว่าไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะคะ มาออกกำลังกายบ้างนะคะ ร่างกายจิตใจนะสัมพันธ์กันนะคะ ถึงแม้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็จริงนะคะ ร่างกายเราก็ต้องได้รับการเคลื่อนไหวบ้างนะคะ จะทำให้มีความสุข ฉะนั้นกายกับจิตให้สัมพันธ์กันนะคะ ว้าว สุดยอดเลยนะคะ นี่คือข้อความนะคะที่จักรวาลจงใจส่งตรงถึงคุณ โดยเฉพาะถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใครที่ฝึกจิตฝึกใจอยู่นะคะนะฝึก manifest อยู่นะคะ นี่คือข้อความจากจักรวาลจงใจส่งถึงคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ข้อความนะคะ Angel Number นะคะ ใครที่เห็นเลข Angel Number บ่อยๆนะคะ เรามาดูว่ามีเลขใดบ้างที่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เห็นนะคะ เดี๋ยวขอ 3 ใบนะคะ เรามาดูใบแรกกันเลข 4 นะคะ ใครที่เห็นเลข 4 บ่อยๆนะคะ สิ่งที่คุณนะคะ you are encouraged to proceed with your goals surrounding career or personal development discipline and determination is the key นะคะใครเห็นเลข 4 บ่อยๆนะ ท่านมาบอกนะคะว่าการมีวินัยในตัวเอง การมีวินัยกับตัวเองนะ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คนที่เข้ามาดู คลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ที่เกิดวันที่ 4 บ้านเลขที่ 4 นะคะ หรือเกิดเดือนเมษายนนะคะ เป็นไปได้ ฉะนั้นการมีวินัยคือกุญแจสำคัญที่จะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จนะขออีก 2 ใบนะคะ ขออีก 2 ใบนะคะ เอาใบแรกนี้เลยนะ โทษที เลข 3 นะคะ Use your creativity and have fun along the way. You are reminded to see beauty and art in everything around you ค่ะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นไปได้ที่จะเกิดวันที่ 3 เดือน 3 นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะว่าไม่ว่าจะทำอะไรวันนี้ก็แล้วแต่จงเห็นความสวยงามของสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ณตอนนี้ หรือบางคนไม่ได้ทำงานแล้ว เกษียณแล้ว จงเห็นความสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณ นี่คือข้อความนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ เลข Angel Number นะคะเอาตรงกลางนี้เลยนะ เอาตรงกลางนี้เลยนะคะ ขอใบเดียวนะคะ ใบเดียว 22 Trust yourself. You are supported in the decision that you are making. You have ability to turn your dream into reality นะคะ ท่านมาบอกนะคะว่าเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ สิ่งใดที่คุณปรารถนานะ สิ่งนั้นเป็นไปได้ค่ะ You have ability to turn your dream into reality. ฝันของคุณเป็นจริงได้เมื่อคุณเชื่อค่ะ คุณต้องเชื่อก่อนว่าฝันของคุณเป็นจริงนะคะ 22 สุดยอดเลยนะคะ เลข 4 เลข 3 และเลข 22 ใครที่เห็นเลขนี้บ่อยๆนะคะ นี่คือข้อความของคุณค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ ข้อความสุดท้ายนะคะ ปิดท้าย จักรวาลจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณนะคะ ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์จงมาสถิตในไพ่ชุดนี้ค่ะ ขอหนึ่งใบข้อความนะคะ ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ Try not to dwell on the past or spend too much time worrying about future. All it does is steal your joy and sense of inner peace. Concentrate on here and now and enjoy every moment for what it is. You are creating new memory. ท่านมาย้ำนะคะท่านมาย้ำอยู่กับปัจจุบันค่ะ อย่าเอาอดีตมาทำให้คุณทุกข์ คุณเศร้า และอย่ากังวลกับอนาคตค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอดีตและปัจจุบัน สิ่งนี้มันมาขโมยความสุขของคุณในปัจจุบัน มันมาขโมยความสุขในจิตใจลึกๆค่ะ inner peace ของคุณ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะโฟกัสในตอนนี้คืออยู่กับปัจจุบัน here and now enjoy every moment ทุกความสุขที่คุณมีอยู่นะคะ อดีตปล่อยไว้กับอดีต อนาคตยังมาไม่ถึงไม่ต้องกังวลอยู่กับปัจจุบันนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาย้ำนะคะ ส่งตรงถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ค่ะ นี่คือก็ข้อความนะคะ ขอบคุณจักรวาลพลังงานเบื้องบนนะคะ ที่มาส่งพลังงาน ส่งข้อความถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ และขอบคุณที่ให้ครูซันนี่เป็นสื่อกลางในการส่งข้อความและสื่อความหมายค่ะ กราบขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกท่านค่ะ สิ่งดีรับไป สิ่ง ใดไม่ตรงใจก็ปล่อยผ่านนะคะ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดในทางที่ดี คิดสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับกัลยาณท่านใหม่ๆเข้ามา ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ